สวัสดีครับ ก็พบกันกับเกษตรสวนหลังบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็จะ มาคุยกันเรื่องการปลูกผักสลัดฤดูฝนนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ผักสลัดนี่สามารถปลูกได้ทุกฤดูนะครับ สำหรับผมก็ปลูกมาทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝนนะครับ ก็จะครบปีหนึ่งละ ก็อย่างที่เห็นก็คือเป็นฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหาการปลูกผักสลัดในฤดูฝนนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้าง เพื่อนๆก็จะได้ไป ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็มาดูปัญหาแรกนะครับ ก็คือโรงเรือน ก็อย่างที่เห็นนะครับ ดูหลังคาฮะ อ่วมไปเลยฮะ ก็คือโรงเรือนถ้า ไม่มั่นคงนะครับ ก็จะโดนลมทีนึงมันก็พังไปทีนึง เดี๋ยวค่อย หาเวลาซ่อมใหม่ฮะ ก็คือถ้าไม่มีโรงเรือนในฤดูฝนเนี่ย มันจะลำบากมาก เพราะอะไร เพราะว่าต้นกล้านะครับ มันจะโดนฝนนะครับ ต้นกล้ามันจะโดนฝน แล้วก็แสงแดดฤดูฝนนะครับ แสงแดดมันไม่ค่อยมีนะครับ ต้นกล้ามันจะยืดๆยาวๆหน่อย ถ้าเราไว้ในร่ม เนี่ยครับ คือปัญหาหลักเลยฤดูฝน เจอฝนเทลงมานะครับ ถ้าไม่มี ก็คือถ้าเราย้ายเข้าร่มไม่ทันนะครับ นะฮะ ฝนลงหมดเลย ก็ ตอนนี้ยังค่อยยังชั่วนะครับ ปลูกได้แค่ 7 วัน แต่บางถาดนะครับกำลังจะลงแปลง ฝนลงใส่ก็หมดเลย ก็คือปัญหาที่หนึ่งนะครับสำหรับ ก็คือต้องมีโรงเรือนนะครับ ที่ ค่อนข้างกันฝนได้นะฮะ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เนี่ยครับของผม ผมปลูกนะฮะ ผมปลูกโดยไม่มีหลังคานะครับ ไม่มีสแลนอะไรบัง ก็คือเวลาหน้าฝนอะ เวลาฝนมันตกลงมาแรงๆตกลงมาแรงๆแบบนี้ครับ มันก็จะโดนใบฮะ โดนใบเต็มๆเลย ใบก็จะโดนฝนกระแทกแล้วก็จะ ติดดินไปเลยฮะ แล้วก็ดินก็จะกระเด็นด้วยนะครับ ถ้า ไม่ใส่พวก ฟางหรือว่าปลูก สำหรับพลาสติกคลุมนะครับ พอดีผมว่าหน้าฝนเนี่ย ความชื้นมันเยอะครับ หน้าดินไม่ค่อยแห้ง ผมก็เลยลองไม่ใส่ วัสดุคลุมดินนะครับ ปกติผมก็จะคลุมดิน อยู่นะครับ โดยใช้พลาสติก เจาะรู แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเนี่ยครับ ใบของมันจะเป็นสกปรกดินนะครับ ดินก็จะกระเด็นขึ้น แล้วก็ใบก็ แบนๆ เพราะว่าโดนฝนกระแทกตรงๆนะครับ ถ้ามีสแลนมันก็ช่วยกรองฝนได้ความแรงของฝนลดความแรงของฝนได้นะครับ เดี๋ยวนี้กล้าลงใหม่ๆฮะ ลงใหม่ๆก็ เจอฝนเข้ามาเต็มๆ แปลงนี้ผมปลูก บนดินนะครับ ส่วนผสมก็คือดินเป็นหลัก ส่วนพวกนี้ก็ เนี่ย ไอเสียงกระเติกกระเติกด้านหลังนะฮะมันหลุดออกมา ถ้าหลุดออกมานี่เป็นเรื่องฮะ ส่วนสองแปลงนี้ก็เพิ่งลงนะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือ ใบมันจะเป็นเปื้อนดินนะครับ ใบพวกนี้มันจะเปื้อนดิน แต่อันนี้ผมใช้ขุยมะพร้าวเยอะหน่อยครับ ขุยมะพร้าวผสมปุ๋ยหมัก แล้วดินไม่ค่อยเยอะนะครับ ดินก็จะโป่งดี สรุปปัญหา ของการปลูกผักสลัดนะครับหน้าฝนก็คือไม่มีแสงแดด แล้วก็น้ำฝนนะครับ น้ำฝนที่ จะ มาทำให้กล้าเราเสียหาย แล้วก็ ผักนะครับเวลาโดนฝนมันจะแบนๆแล้วก็ ดินมันจะกระเด็นโดนใบนะครับ โอเคครับสำหรับ ปัญหาฤดูฝนสำหรับการปลูกผักสลัดนะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ สลัดสวนหลังบ้าน นะครับ